สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มันจะป่นไข่จะป่นไก่นะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมสดนะคะ ใส่พริกป่น ที่เห็นในถุงมันเป็นหยังนะคะห่อไปเที่ยวทางภาคเหนือแล้วบ่ทันได้หมด ก็เลยสิใส่ในถุงให้หมดซะก่อน จังสิเปิดกระปุกใหม่นะคะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากอยู่ที่เราต้องการเนาะค่ะ โขลกค่ะโขลกกระเทียมกับพริกให้เข้ากันก่อน ตำพอกระเทียมแหลกนะคะ ผงชูรสค่ะ หลายๆแล้วแต่มักนะคะ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร โอ้ยแม่ร่วง ไก่ที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะเอาส่วนไหนก็ได้นะคะ อันนี้ไก่ ของแม่น้อย มันเหลือ จากเฮ็ดอีหยังบุนี่จำบ่ได้ใส่ในช่องฟรีซไว้นะคะ โขลกค่ะ ตำให้มันแหลกนะคะ ให้มันเข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อย บีบบักนาวค่ะ ผู้ใดบ่มักส้มก็บ่ต้องใส่นะคะ ถ้าผู้ใดมักส้มจังใส่นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใบบักกูดหอมแดงนะคะ ผักชี ใส่ลงไป เรียบร้อย น้ำปลา ปลาร้า กระปุกนี่ก็แบ่งไปเมื่อทั้งตอนไปเที่ยวเหนือนะคะ มันยังพันในเบิด พยายามจะใส่มันเบิดเป็นช่วงเป็นอันๆไป โขลกเข้ากันค่ะ ไก่หน่อยเดียวก็ป่นได้บักหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องว่าสิใส่ไก่หลายปานใดดอก เพราะว่าเวลาเราตำแล้วมันฟูขึ้นนะคะ ซิมค่ะ ส้มพอดี เค็มพอดี นัวพอดีเป๊ะ หอมหอม หอมมาก ไก่นี่หน่อยนึงเด้อค่ะ นี่ก็กินเบิดบ้านสามสี่คนก็อิ่มอยู่ แต่แม่น้อยกินผู้เดียวก็กินคำโป่งแน่ กินหลายแน่นะคะ มาเบิ่งนะคะ นี่จ้ะหน้าตาของป่นไข่ เห็นบ่ ป่นไก่นะคะ ป่นไก่บ้านๆ เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับป่นไก่บ้านๆ นะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ บ่มักส้มก็บ่ต้องใส่บักนาวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบมะนาวใส่เป็นมะขามเปียกก็ได้ จะแซ่บไปอีกคนละรสชาตินะคะ เป็นไก่ต้ม หรือว่าไปซื้อไก่ปิ้งไก่ทอดมาก็ได้พี่น้อง แล้วเราก็มาจกๆๆ เอาแต่เนื้อมันนะคะ แล้วมาตำลองเบิ่ง แซ่บมากมาย กินกับข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ